ดังนั้นถ้าเราสามารถรักษาอัตภาพของการไม่เป็นหนี้พ้นจากการเป็นหนี้ทั้งปวงได้เราย่อมมีความสุขมากในปัจจุบัน อาจารย์ประกาศได้ตอนนี้อย่างเต็มปากเต็มคำว่าอาจารย์ไม่มีหนี้สินอีกแล้วหมดเกลี้ยงแล้วไม่คิดจะเป็นอีกแล้วตลอดชีวิตนี้เพราะเห็นมาแล้วว่าการเป็นหนี้มันเป็นทุกข์อย่างยิ่งในโลกนี้ยังไงอาจารย์จึงประกาศกับตนเองเป็นสักขีพยานเป็นประจักษ์พยานชัดไม่ใช่สาบานประกาศต่อตรงตั้งสัจจะอธิษฐานว่าจะไม่เป็นอีกแล้วไม่มีไม่เอา ไม่เอาอย่างเดียวไม่มีการผ่อนไม่มีการชำระไม่จำเป็นว่าของมันต้องมีของมันจำเป็นไม่มีคำว่าจำเป็นถ้าเราไม่มีตังค์ ดังนั้นแม้จะจำเป็นแค่ไหนถ้าไม่มีตังค์ไม่จำเป็นต้องมีก็ได้ อันนั้นมันเกินกว่าจำเป็นของจำเป็นต้องมีตังค์ซื้อไม่มีตังค์ซื้อเรียกว่าเกินกว่าจำเป็น เพราะฉะนั้นความจำเป็นของแต่ละคนแตกต่างกันไม่มีการเหมือนกันเลยแม้แต่คนเดียวจำเป็นของเราจำเป็นของเขาต่างกันแต่จำเป็นของเราต้องไม่เดือดร้อนตนเองไม่เดือดร้อนผู้อื่นไม่เดือดร้อนทั้งตนเองและผู้อื่นทั้งสองฝ่ายนั่นแหละเป็นความจำเป็นแบบมีคุณธรรมจริยธรรมเป็นความจำเป็นแบบไม่เบียดเบียนเดือดร้อน เพราะฉะนั้นอาจารย์จึงกล้าบอกเสมอว่าเมื่อเราพ้นจากพันธนาการจากความทุกข์เหล่านี้แล้วนั่นแหละจึงเป็นสักขีพยานได้ว่าธรรมะของพระเจ้ามันเป็นสิ่งน่าอัศจรรย์สามารถเปลี่ยนแปลงคนคนหนึ่งที่เคยหลงผิดให้ก้าวเข้าสู่ความเห็นที่ถูกต้องได้เมื่อเรามีความเห็นถูกต้องการปฏิบัติเหล่านั้นย่อมนำไปสู่กระแสแห่งความถูกต้องได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วเนี่ยการจะใช้ชีวิตยังไงก็แล้วแต่เราต้องกลับมาจุดเริ่มต้นคือต้นเหตุแห่งความทุกข์มันเกิดที่อะไรก็ต้องกลับไปแก้ไขต้นเหตุแห่งความทุกข์ตัวนั้นให้ได้ ดังนั้นวิธีการแก้ไขความทุกข์ที่ดีที่สุดและง่ายที่สุดเร็วที่สุดคืออะไรกลับมาแก้ไขที่ตัวเองอย่าไปเที่ยวแก้ไขชาวบ้านอย่าไปเที่ยวแก้ไขคนอื่นแก้ไขตนเองทำผิดเรื่องอะไรเดินกลับไปสู่จุดมุ่งหมายหรือจุดต้นเหตุ ต้นเหตุแห่งความทุกข์คือตรงไหนกลับไปดูตรงนั้น วิธีการรู้ตัวให้เร็วที่สุดคือการต้องมีสติสัมปชัญญะ การที่จะฝึกรู้ได้ว่าอันนี้เป็นทุกข์แล้วต้นเหตุแห่งความทุกข์จริงๆเกิดขึ้นจากตรงไหนเราต้องมีสติในเรื่องนั้น สมมุติเรากำลังแก้ไขความทุกข์เรื่องการเป็นหนี้ตั้งสติให้ดีแล้วกลับไปดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นต้นเหตุจริงๆสาเหตุจริงๆพวกเราทุกคนจะรับรู้ได้ว่ามันเกิดจากความอยากของเรา ถ้าเราไม่อยากจะไม่ไปแสวงหาสิ่งใดมาเพราะอยากจึงไปแสวงหาสิ่งนั้นมาเมื่อแสวงหาสิ่งนั้นมาแต่ตอบสนองต่อความต้องการไม่ได้จึงไปขวนขวายอย่างอื่นมาเพิ่มเติมจนในที่สุดมันนำมาซึ่งความพลุงพลังในการใช้ชีวิตแล้วนำมาซึ่งความทุกข์อย่างยิ่งในปัจจุบัน แล้วเราก็จะมักพูดกันติดปากว่ารู้งี้ รู้งี้กูไม่น่าเอามาเลยรู้งี้กูไม่น่าทำแบบนี้เลยรู้งี้กูไม่น่าทำแบบนั้นเลยมีแต่คำว่ารู้งี้เต็มปากเต็มใจไปหมดเพราะอะไรมันทำผิดไปแล้วมองเห็นโทษทีหลังลงมือทำไปแล้วก็ต้องรับผลของการกระทำนั้นพระเจ้าจึงสอนว่าก่อนทำสิ่งใดอย่าไปมองเห็นแต่ประโยชน์ของมันเพียงอย่างเดียว ให้มองเห็นโทษของมันด้วย พระเจ้าบอกว่ามันมี3กรณี 1. อัสสาทะแปลว่ารสอร่อยของสิ่งที่เราชอบพอใจ 2. อาทินวะแปลว่าโทษที่เกิดขึ้นในสิ่งที่เราชอบ 3. นิสรณะอุบายเป็นสิ่งเครื่องออกจากโทษเหล่านี้เมื่อมันเจอโทษแล้วจะหาอุบายเป็นเครื่องออกจากสิ่งนี้ยังไง ดังนั้น3อย่างที่เราพึงรู้ประโยชน์โทษและอุบายออกจากมัน ทุกอย่างมีประโยชน์ย่อมมีโทษถูกต้องไหมเมื่อมีโทษแล้วจะหาอุบายเป็นเครื่องออกจากมันยังไงดังนั้นเราต้องรู้จัก3อย่าง3ประการนี้ให้ได้ถ้าเรารู้3อย่าง3ประการนี้ไม่ได้จบเลยปัญหาเกิดเพราะอะไรเพราะเราจะไม่สามารถแก้ไขความทุกข์ได้เราจะเจอความทุกข์แบบนี้ซ้ำๆซ้ำๆเป็นประจำแล้วมันก็จะเดินออกจากการทุกข์ไม่ได้เพราะเราไม่มีอุบายเป็นเครื่องออก ดังนั้นขอให้พวกเราทุกคนเนี่ยมองเห็นประโยชน์อย่าลืมมองเห็นโทษที่จะเกิดขึ้นสมมุติเราอยากได้รถสักคันหนึ่งอะอยากได้มากอยากได้จริงๆหรืออยากได้โทรศัพท์มือถือสักเครื่องหนึ่งอะเวลาโทรศัพท์ iPhone ออกมาเครื่องใหม่ มันจะสรรหาวิธีปาเครื่องเก่าทิ้งถูกต้องป่ะ มันจะเขวี้ยงลงที่นอนเงี้ยอุ้ยเด้งลงพื้นอุ้ยต้องหาเครื่องใหม่มันก็จะเริ่มหาเหตุผลใช่ไหมพยายามจะหาเครื่องใหม่ใช้ไม่ดีเลยกล้องไม่ชัดเลยว่ามันแบบเปิดไม่ติดเคาะเอามือเคาะเอามือตีเพื่ออะไรให้มันพังเร็วขึ้น เพื่ออะไรจะได้ซื้อเครื่องใหม่มันหาข้ออ้างแต่คำถามคือมีตังค์ไหมไม่มีมันจะทำอะไรรูดบัตรเครดิตหาเงินผ่อนหรือมันจะไป turn เอาหรือมันจะอะไรก็ไม่รู้อะเพื่อที่จะให้ได้เครื่องใหม่มาเสมอมันเกินกว่าพอดีไหมเกินกว่าพอดีมันหาข้ออ้างในการจะเอาให้ได้ถูกต้องไปในโทรศัพท์เครื่องหนึ่งเนี่ยเรียกว่าความอยากเมื่อเกิดความอยากเราจะอยากได้มันมาอย่างยิ่งแล้วมันควบคุมตัวเองไม่ได้นะนี่เรียกว่ามองไม่เห็นโทษเวลาอยากได้ไม่เป็นไรรูดไปก่อนเดี๋ยวเข้าไปหาเงินใช้เอารูดบัตรเครดิตไป 40,000 50,000 นั่งตามใช้เดือนละ 4-5 พัน ผ่อนสมมติปีหนึ่งเนี้ยเดือนละกี่พันนะคูณไปดิถามว่าเวลาตอนอยากได้อู้ดีใจมันสยบเมาบินมางวด1งวด2ไม่เป็นอะไรงวด3งวด4เอาล่ะเริ่มมีปัญหาโอดควรจะเอาเงินที่ไหนมาใช้เพื่อนก็ชวนไปเที่ยวจะไปอย่างมันยังไงเงินก็ต้องผ่อนชำระเวลาจะไปเที่ยวก็ไม่มีเงินเติมน้ำมันมันเริ่มไปเรื่อยเปื่อยแล้วใช่ไหมมันเริ่มทุกข์แล้วเพราะอะไรมองไม่เห็นโทษที่จะเกิดขึ้นว่าถ้าลูดมาภัยเวรจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเนี่ยเรียกว่าเรามองไม่เห็นโทษในอนาคต เหมือนเรามีสามีภรรยาเราก็มองไม่เห็นโทษในอนาคตเรามองแค่ว่าอะไรมันจะมีความสุขในปัจจุบันนะเขาสวยจังเลยเขาหล่อจังเลยหน้าตาดีดูแลเราอย่างดีแต่โทษในอนาคตอีก3ปี4ปีข้างหน้ามองไหม10ปี20ปีข้างหน้ามองไหมมันจะนอกใจเราหรือเปล่ามันจะไปมีบ้านเล็กบ้านน้อยไหมมันจะแก่หนักหนาสาหัสขนาดไหนสันดานมันจะเปลี่ยนแปลงจากเดิมไปมากมายขนาดไหนมองเห็นโทษไหมไม่เห็นโทษเราจึงมานั่งบ่นทีหลังรู้งี้กูไม่มีมึงซะดีกว่ารู้งี้กูไม่เอามึงมาทำผัวทำเมียซะยังดีกว่าเราก็จะเริ่มบ่นไปเรื่อยแล้วใช่ไหมเพราะอะไรเพราะเริ่มมองเห็นโทษจากการมีสามีภรรยาอีกคนที่มีสามีภรรยามาก่อนมันก็จะพูดว่าพูดกับอีกคนใหม่ที่กำลังมีสามีภรรยาใหม่ๆข้าวใหม่ปลามันแต่งงานมึงจำไว้นะนรกกำลังจะเกิดขึ้นในชีวิตมึงแล้ว มันเริ่มบอกแล้วใช่ไหม ถ้าเป็นกูกูจะไม่แต่งงานอย่างเงี้ยถ้าเป็นกูเป็นมึงในสมัยนี้กูจะไม่แต่งงานแบบมึงกูจะไม่แต่งงานกูยอมอยู่เป็นโสดดีกว่ามันจะเริ่มใช่ไหมมันจะเริ่มมองเห็นโทษในการใช้ชีวิตมันจะเริ่มมาสารพัดสารเพ สุดท้ายแล้วเนี่ยเพราะเรามองไม่เห็นโทษเราจึงไปหยิบในสิ่งนั้นมาแล้วเราก็ทุกข์ซ้ำๆเรื่องเดิมๆเป็นประจำจนเกิดความเคยชินแต่ทุกครั้งที่ทุกข์ชินกับมันไหม ไม่เคยชินเลยสักครั้งร้องไห้ทุกครั้งเสียใจทุกครั้งผิดหวังทุกครั้งพลัดพรากจากของอันเป็นที่รักทุกครั้งแล้วก็ทำให้เราทุกข์ใจซ้ำๆเป็นประจำเราอยู่กับมันมาตลอดทั้งชีวิตแต่ไม่เคยหาวิธีในการแก้ไขมันเลยพระเจ้าจึงสอนวิธีการแก้ไขเดียวคือศีลสมาธิปัญญาตัวย่อ3ตัวสุดท้ายของอานาปานสติ3ข้อศีล5รักษาให้ได้ตั้งเจตนาในการรักษาเป็นเครื่องงดเว้นเวลาจะทำพยายามอย่าไปทำมองเห็นโทษที่เกิดขึ้นว่าถ้าเราฆ่าสัตว์โทษที่เกิดขึ้นอะไรลักทรัพย์โทษที่เกิดขึ้นคืออะไรประพฤติผิดในกามโทษที่เกิดขึ้นคืออะไรการพูดโกหกโทษที่เกิดขึ้นคืออะไรการดื่มสุราโทษที่เกิดขึ้นคืออะไรมองเห็นโทษด้วยเราจะได้ไม่กล้าทำสมาธิวันหนึ่งคืนหนึ่งหาเวลาสัก10นาที15นาที20นาทีในการนั่งสงบอยู่กับตัวเองนั่งเฉยๆนั่งยังก็ได้นั่งห้อยขาก็ได้นั่งขัดสมาธิก็ได้นั่งเก้าอี้นั่งโต๊ะนั่งได้หมดนั่งรู้ลมหายใจเข้ารู้หายใจออกรู้หายใจเข้าพูดหายใจ